ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงหลักการนะครับในการเขียนโปรแกรมให้สมองใหม่นะครับเพื่อเรียนรู้รูปแบบการพูดที่ถูกต้อง เพื่อใช้ในการรักษาโรค spasmodic dysphonia นะครับ ในการจะรักษาโรคใดให้หายได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเราต้อง เข้าใจถึงตัวสาเหตุของมันก่อนเราต้องวิเคราะห์ปัญหาของมันได้ถูกต้องก่อนจึงจะทำให้การแก้ปัญหาหรือว่าการรักษาโรคนั้นๆมันทำได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ทำให้หายขาดได้นะครับ ในโรค spasmodic dysphonia เนี่ยทางการแพทย์เขาอธิบายโรคว่ามัน เป็นโรคที่หาสาเหตุที่แน่ชัดไม่ได้แล้วก็มีแต่สมมติฐานว่ามันเป็นความผิดปกติ ของสมองส่วน basal ganglia นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการรักษามันจึงต้องรักษาไปตามอาการเพราะว่าทางการแพทย์ ไม่สามารถอธิบายสาเหตุที่แน่ชัดของมันได้ จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมถึง บอกว่าโรค spasmodic dysphonia ถึงรักษาไม่หายนะครับก็เพราะว่าทางการแพทย์อธิบายสาเหตุไม่ได้ แต่ผมเนี่ยอาการดีขึ้นจากโรค spasmodic dysphonia จนการพูดเนี่ยก็กลับมาเป็นปกตินะครับเพราะว่าผมอธิบายสาเหตุได้จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมการพูดของผมจึงดีขึ้นนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้โบท็อกซ์ในการรักษา นะครับก่อนอื่นผมก็จะมาอธิบายถึงหลักการพื้นฐานก่อนนะครับ เราก็จะเข้าใจว่าโรค spasmodic dysphonia เป็น ความ ผิดปกติของสมองเลยทำให้เกิดการเกร็งของเส้นเสียงแบบต่างๆนะครับก็มีการเกร็งของเส้นเสียงแบบหนีบเข้าหากันการเกร็งของเส้นเสียงแบบ แยกห่างออกจากกันแล้วก็มีทั้งสองแบบผสมกันนะครับ แต่จริงๆแล้ว ตัวปัญหาของ spasmodic dysphonia จริงๆมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเส้นเสียงเป็นหลักนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าตัว สมองส่วนที่มันทำหน้าที่ในการ มาสั่งการตัวเส้นเสียงเนี่ยมันก็จะมีตัวที่เกี่ยวข้องกันเป็นตัว vagus nerve นะครับแล้วก็แตกแขนงมาเป็น recurrent laryngeal nerve นะครับจริงๆถ้ามองว่าความผิดปกติของสมองทำให้เกิดการเกร็งของเส้นเสียงมันก็น่าจะเป็น ปัญหามาจากตัว vagus nerve ใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วทางการแพทย์ได้มีการศึกษาวิจัยและพบว่าตัวปัญหาจริงๆของ spasmodic dysphonia มันน่าจะเกี่ยวข้องกับการทำงานของสมองส่วน basal ganglia ซึ่งมันก็ไม่ใช่ส่วนที่มันควบคุมตัวเส้นเสียงโดยตรงนะครับ แต่ตัว basal ganglia เนี่ยมันทำหน้าที่เกี่ยวกับการสร้างโปรแกรมมาสั่งการชุดกล้ามเนื้อต่างๆนะครับในการทำงานอย่างเช่นในระบบการพูดเนี่ยมันก็จะใช้กล้ามเนื้อ เกี่ยวกับเรื่องระบบการหายใจนะครับระบบ การควบคุมการพูดโดยปากการทำงานของเส้นเสียงซึ่งมันประกอบการทำงานหลายๆส่วน ซึ่งจริงๆแล้วปัญหาจริงๆมันอยู่ตรงที่ว่าถ้าไอตัวกลไกเหล่านี้กล้ามเนื้อมันไม่สามารถทำงานประสานกันได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยมัน จะทำให้การพูดเกิดขึ้นได้ไม่สมบูรณ์และทำให้เกิดการเกร็งของเส้นเสียง ซึ่งมันไม่ใช่ผลโดยตรงมาจากไอตัว vagus nerve นะครับเพราะนั้นจริงๆแล้วตัว spasmodic dysphonia มันไม่ได้เป็นปัญหาโดยตรงของเส้นเสียงแต่เป็นปัญหาของ ตัวระบบการทำงานร่วมกันของกล้ามเนื้อที่ใช้ในการพูดนะครับ เพราะนั้นถ้าเรา มองถึงการรักษาในปัจจุบันเนี่ยเขาจะไปมุ่งเน้นแต่การไปรักษาตัวเส้นเสียงการลดการเกร็งของเส้นเสียง มันจึงทำให้ไม่สามารถรักษาโรคนี้ให้หายขาดได้นะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราจะรักษาให้หายขาด มันก็ต้องไปแก้ที่ตัวระบบกล้ามเนื้อที่ใช้ในการพูดนะครับอธิบายง่ายๆคือเหมือนกับต้องทำให้ตัวสมองมีการเรียนรู้ รูปแบบการใช้กล้ามเนื้อในการพูดที่ถูกต้องนะครับซึ่งรูปแบบการพูดที่มันผิดปกติในโรค spasmodic dysphonia นะครับก็คือการใช้กล้ามเนื้อที่ไม่ถูกต้องในการพูดนะครับ อย่างเป็นยังไงนะครับก็ อย่างเช่นเวลาออกเสียงอย่างเงี้ยครับถ้าเราใช้เสียงไม่ถูกต้อง ออกเสียง มันเป็นการเปล่งเสียงมาจากคอนะครับอันนี้คือรูปแบบตัวกล้ามเนื้อที่มันใช้งานไม่ถูกต้องแต่ถ้าใช้รูปแบบการออกเสียงที่ถูกต้องมันก็ใช้เสียงมาจากปากก็ออกเสียง เห็นไหมครับมันก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าการใช้เสียงมันมาจากปากซึ่งเป็นรูปแบบที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่ต้อง มาฝึกให้สมองมันเรียนรู้รูปแบบการใช้กล้ามเนื้อที่ถูกต้องในการพูดนะครับทีนี้มาอธิบายตัว ลักษณะยังไงที่ทำให้มันเกิดรูปแบบการพูดที่ไม่ถูกต้องขึ้นมานะครับ ตัวสมองส่วน basal ganglia เนี่ย มันทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่อง motorlearning แล้วก็ motorcontrol นะครับ มันก็คือหมายถึงตัวสมองตัวนี้มันทำหน้าที่เกี่ยวกับการเรียนรู้การทำงานของกล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่ร่วมกันหลายๆมัดนะครับอย่างการพูดเนี่ยมันประกอบด้วยระบบการหายใจการใช้กล้ามเนื้อในการควบคุมการพูดการใช้ตัวเส้นเสียงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันมีปัญหาในส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็สามารถพัฒนามาสู่รูปแบบการพูดที่ ไม่ถูกต้องได้ก็คือการใช้เสียงมาจากคอนั่นเองนะครับมันก็เลยทำให้ เกิด ลักษณะที่ใช้เสียงไม่ถูกต้องแล้วก็ ตัวสมองเนี่ยมันเหมือนกับมันมีการเรียนรู้ไปว่าลักษณะนี้มันเป็นลักษณะที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นมันจึงทำให้ในโรคนี้มันหาความผิดปกติของสมองที่แน่ชัดไม่พบนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็นความผิดปกติ ของสมองเพียงแต่มันเกิดการเรียนรู้รูปแบบการพูดที่ไม่ถูกต้องขึ้นมานะครับ ผมจะ สาธิตถึงรูปแบบว่าการเรียนรู้ของสมองเนี่ยมัน เกิดขึ้นได้ยังไง แล้วก็มันความผิดพลาดในการเรียนรู้ มันทำให้เกิดปัญหาได้อย่างไรนะครับ ผมจะยกตัวอย่างการทำงานของสมองกับตัว AI นะครับAI เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมามีบทบาทมากขึ้น แล้วมันก็มีความสามารถในการเรียนรู้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็นการทดลองนะครับ ถ้าผมจะให้ AI เนี่ยมันเรียนรู้ถึง หมูเด้ง ฮิปโปนะครับว่าตัวหมูเด้งมันคืออะไรนะครับ แล้วผมก็จะใช้ตัว AI ที่เรียนรู้ตัวหมูเด้งเนี่ยสร้างภาพหมูเด้งขึ้นมานะครับ ผมก็จะใช้ชุด รูปภาพของหมูเด้งมาสักประมาณ 30 รูปนะครับทีนี้ผมก็มา train ตัว AI ให้มันเรียนรู้ ถึงว่าหมูเด้งคืออะไรให้มันรู้จักกับตัวหมูเด้ง แล้วผมก็ใช้มัน generate ภาพขึ้นมานะครับ ในภาพเซตแรกนะครับ ปรากฏว่าผม สร้างภาพขึ้นมา จากเดิมที่ผมตั้งใจจะสร้างเป็นตัวหมูเด้งนะครับ กลายเป็นว่า เวลา generate ภาพออกมา มาดันกลายเป็นฮิปโป2ตัวทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ลองวิเคราะห์ปัญหาก็คือ ในภาพที่ผมนำมาใช้ให้ AI เรียนรู้เนี่ย มันจะมีตัวหมูเด้ง แต่มันจะมีติดบางส่วนของตัวแม่โจนาติดมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น AI มาเลยเรียนรู้ว่าหมูเด้งคือฮิปโป2ตัวนะครับ นั้นอันนี้ก็คือรูปแบบการเรียนรู้ที่ ผิดพลาดนะครับของ AI นะครับ เพราะว่ามันได้ข้อมูลมาไม่ถูกต้องในการเรียนรู้นะครับ ทีนี้ ผมก็ ใช้วิธีการแก้ไขนะครับ ผมก็ใช้ภาพเซตเดิมนะครับ แต่ผมก็ จะ crop ภาพนะครับ ให้เห็นแต่หมูเด้งนะครับ ก็คือจะไม่เห็นตัว แม่โจน่ามาติดในรูปนะครับ พอผมใช้ภาพเซต2นะครับ ในการให้ AI มันเกิดการเรียนรู้นะครับ แล้วก็ลอง generate ภาพขึ้นมาใหม่ ปรากฏว่าภาพที่ได้ก็จะเป็นภาพที่ถูกต้องนะครับ ก็คือได้เป็นภาพฮิปโปตัวเดียวนะครับ อย่างที่ต้องการนะครับ จากการทดลองนี้มันบอกอะไรนะครับ ในการใช้ โมเดลทั้งสองแบบจากการใช้ภาพ2ชุดเนี่ย ผมใช้คำสั่งในการสร้างภาพแบบเดียวกันนะครับ ก็คือบอกว่าให้มันสร้างภาพหมูเด้งนะ จากโมเดลที่มันเรียนรู้โดย AI แต่ปรากฏว่าในชุดแรกเนี่ยมันสร้างมาเป็นฮิปโป2ตัวนะครับ แต่ในชุดที่2เนี่ยมันสร้างมาเป็นฮิปโปตัวเดียว สิ่งที่ต่างกันก็คือตัวข้อมูลที่มัน เรียนรู้นะครับ เมื่อมันมีการเรียนรู้มันก็จะมีการ สร้างโปรแกรมชุดคำสั่งขึ้นมาในการที่จะ generate ภาพออกมาตามที่มันเรียนรู้ นะครับซึ่งในภาพชุดแรกเนี่ยมันเรียนรู้ที่มีความไม่ถูกต้องก็คือมันเรียนรู้ว่าหมูเด้งเป็นฮิปโป2ตัว นะครับ ผมก็มาเปรียบเทียบกับตัวการ พูดของเรานะครับ กลไกการพูดตัวสมองส่วน basal ganglia เนี่ยมันสามารถเรียนรู้การทำงานของกล้ามเนื้อได้ในลักษณะต่างๆนะครับ เมื่อถ้าเรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง ปอดนะครับ อย่างเช่นมีเรื่องปัญหาเรื่องกระบังลมนะครับ ปอดทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับ หรือว่าการสูบบุหรี่นะครับ ก็จะมีผลต่อการทำงานของปอดทำให้ ลมหายใจในการพูดเนี่ยมันมีปัญหานะครับ หรือว่าการมีปัญหาเกี่ยวกับการรบกวนเส้นเสียง เส้นเสียงอักเสบกรดไหลย้อนนะครับ มันก็จะรบกวนต่อการทำงานของตัวการทำงานของเส้นเสียง นะครับ หรือว่าถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับโครงสร้างบริเวณปาก หรือว่ากล้ามเนื้อบริเวณปากมีการอ่อนแรงอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ทำให้ กล้ามเนื้อที่ใช้ควบคุมการพูดทำงานได้ไม่ถูกต้องนะครับ พวกปัจจัยเหล่านี้มันมีหลากหลายมากเลยที่มันส่งผลกระทบต่อกลไกการพูดได้ แล้วก็มันก็ทำให้เกิด การเรียนรู้รูปแบบการใช้เสียงที่ไม่ถูกต้องขึ้นมาได้นะครับ จึงเกิดลักษณะการพูด โดยใช้เสียงมาจากคอนะครับ เมื่อเกิดลักษณะนี้ก็จึงทำให้เกิดลักษณะที่เป็นการเกร็งของเส้นเสียงนำมาสู่ โรค spasmodic dysphonia นั่นเองนะครับ ซึ่งการรักษาที่ผมใช้นะครับ ผมก็ใช้วิธีการ ฝึกแต่ละส่วนนะครับ ในการทำให้แต่ละส่วนมันทำงานได้อย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็ เมื่อทำให้ทุกส่วนมาทำงานประสานกันได้อย่างเป็นปกติเนี่ยกลไกการพูดของเราก็จะกลับมาเป็นปกตินะครับ มันก็เป็นหลักการที่ว่า เรามีการ train ตัวกล้ามเนื้อในการพูดให้มันทำงานได้อย่างถูกต้อง แล้วก็ทำให้สมองเรียนรู้ตัวกลไกการพูดที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นมันจึง เป็นการรักษาโรค spasmodic dysphonia ที่มันถูกต้อง แล้วก็แก้ไขที่ตรงจุดจริงๆ เลยทำให้การพูดของผมเนี่ยกลับมาเป็นปกติได้นะครับ